สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีไม่ได้มารีวิวอาหารทะเลนะครับแต่วันนี้เอาใจน้องๆหนูๆนี่คือคาเฟ่กระต่ายที่ใหญ่ที่สุดในพัทยา Love Bit Park ร้านนี้จะอยู่ถนนเลียบทางรถไฟนะครับเข้ามาในซอยสุขสมบูรณ์เจ็ดร้านสวยมากแต่ว่าพอเข้ามาเนี่ยไม่แน่ใจว่าคาเฟ่ร้านอาหารหรือว่าสวนสัตว์กันแน่นะครับเขาตกแต่งร้านให้รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติข้างในจะร่มรื่นมองไปทางไหนก็จะเจอแต่น้องกระต่ายทั้งกระต่ายจริงกระต่ายปลอมเต็มไปหมดเนี่ยแหละครับมีบ่อน้ำมีลำธารมีสัตว์นานาชนิดนะครับมีสวนหย่อมมีพื้นที่ให้เด็กได้วิ่งเล่นปล่อยพลังกันให้เต็มที่ไปเลยในส่วนของอาหารนะครับ Love Bit Park มีเมนูเยอะมากทั้งไทยอิตาเลียนอีสานอาหารป่าส้มตำยำมีครบเลยครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่ามารวมกันได้นะครับอาหารพวกนี้แต่ที่นี่เขาทำให้มันเป็นไปได้ครับเออเดี๋ยวต้องลองครับวันนี้ผมก็พาเด็กมาด้วยนะครับปล่อยเด็กๆวิ่งเล่นไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันมาถึงหิวเลยนะครับสั่งอาหารกันมาประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันไปทีละเมนูเลยดีกว่าเริ่มต้นด้วยของกินเล่นกันก่อนนะครับขอแซ่บๆเลยนี่คือยำวาซาบิทะเลเดือดครับของทะเลอยู่ตรงนี้ครับมีปลาหมึกมีกุ้งมีปูม้ามีหอยนางรมด้วยน้ำยำแซ่บมากนะครับเป็นน้ำยำปลาร้าใส่วาซาบิกินกับหอยนางรมเข้ากันมากนะครับอร่อยแปลกๆดีครับเป็นการฟิวชั่นระหว่างไทยญี่ปุ่นที่ลงตัวมากจานนี้สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับเมนูต่อมาเป็นต้มยำปลาคังหม้อไฟมาพัทยาก็มีปลาแม่น้ำให้กินเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่คือเนื้อปลาคังสดๆครับปลาคังเอาไปลวกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำซุปเดือดๆที่มีเครื่องต้มยำในนี้จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงเห็ดเพิ่มความเปรี้ยวสดชื่นด้วยมะเขือเทศนะครับปรุงรสด้วยน้ำมะขามก็จะให้รสชาติเปรี้ยวอมหวานน้ำมะนาวก็จะมีความเปรี้ยวและความหอมปิดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับตักใส่หม้อแล้วก็ใส่พริกขี้หนูทุบๆลงไปด้วยแล้วก็โรยผักชีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้มยำปลาคังหม้อไฟราคาสองร้อยหกสิบบาทอันนี้แซ่บเลยนะครับต้มยำที่นี่จะไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเผ็ดมากแต่ว่าจะซดแล้วรู้สึกโล่งครับความเปรี้ยวของมะขามมันจะเปรี้ยวติดหวานนัวๆสามารถซดได้เรื่อยๆเนื้อปลาคังก็สดดีและไม่คาวเลยอร่อยครับเมนูต่อมาคือผัดเผ็ดหมูป่าหน่อสับปะรดครับอันนี้คือเริ่มไปออกแนวอาหารป่าแล้วนะครับบอกเลยว่ามีหลายเมนูค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้นี่คือหน่อสับปะรดหรือว่าจุกสับปะรดครับที่มันอยู่บนหัวสับปะรดเนี่ยแหละหลายคนเพิ่งรู้ใช่ไหมครับว่ามันกินได้แล้วนี้ก็คือหน่อกระวานนะครับมีเยอะแถวจันทบุรีระยองเป็นสมุนไพรนะครับมีประโยชน์ด้วยชาวบ้านนิยมใช้หน่อเอามาหั่นใส่แกงป่าผัดเผ็ดหมูป่าผัดเผ็ดกบอะไรพวกนี้นะครับเพิ่มรสซ่าเผ็ดร้อนและมีกลิ่นหอมด้วยเขาจะผัดพริกให้หอมเลยมีทั้งพริกขี้หนูสดพริกแกงเผ็ดสูตรของที่ร้านนะครับใส่เนื้อหมูป่าลงไปคั่วให้หอมไปกับพริกเสร็จแล้วก็เติมน้ำซุปแล้วก็เคี่ยวไว้แบบนี้จนหมูสุกใส่หน่อกระวานกับจุกสับปะรดลงไปผัดคั่วให้มันแห้งเลยนะครับปิดท้ายด้วยใบกะเพราอันนี้เป็นเมนูบ้านๆเลยนะเสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูหมูป่าผัดเผ็ดหน่อสับปะรดครับจานนี้ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทความอร่อยของอันนี้อย่างแรกเลยคือความเผ็ดร้อนของเครื่องแกงครับเพราะเขาใส่ทั้งพริกตำผสมกับพริกแกงลงมาด้วยส่วนหมูป่าเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วตรงที่หนังมันจะกรึบๆหน่อสับปะรดก รอบๆครับอร่อยดีเหมือนกินหน่อไม้เลยแล้วก็หอมหน่อกระวานที่เขาสับผสมลงมาด้วยจานนี้อร่อยเด็ดจริงๆนะครับต่อมาจานนี้ครับใหญ่อลังการมากชื่อเมนูขาหมูลอฟบิทครับเอาชื่อร้านมาตั้งเป็นเมนูแบบนี้ก็ต้องเป็น signature ของเขาแน่นอนซึ่งผมก็ทำการบ้านมานะครับหลายคนบอกว่าขาหมูที่นี่อร่อยและนุ่มละลายมากแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนเขาจะเคี่ยวน้ำซอสนะครับในนี้ก็จะมีทั้งพริกสดมีเกากี้มีเห็ดหอมเคี่ยวกับน้ำซุปปรุงรสให้ออกเปรี้ยวหวานเค็มคล้ายๆน้ำสามรสนะครับเปรี้ยวนำด้วยมะขามแล้วก็เนี้ยเป็นขาหมูตุ๋นสมุนไพรที่เขาเลาะกระดูกมาให้ตุ๋นจนเปื่อยนุ่มแล้วนะครับใส่เคี่ยวลงไปด้วยกันให้น้ำมันซึมเข้าไปเคี่ยวให้แห้งแล้วก็ตบท้ายด้วยใบโหระพาครับเมนูนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนที่นี่ที่แรกเลยครับขาหมูเขานุ่มจริงแล้วก็รสชาติเปรี้ยวหวานเข้มข้นกินกับข้าวได้นะครับความเปรี้ยวมันก็จะช่วยตัดเลี่ยนได้ดีอีกด้วยจานนี้ราคาสองร้อยแปดสิบบาทแล้วก็นี่คือซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับมาทั้งแผ่นแบบนี้เลยราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเสิร์ฟมาพร้อมกับสลัดและเฟรนช์ฟรายครับซี่โครงหมูเปื่อยร่อนดีแล้วก็เคลือบซอสฉ่ำๆที่มีรสหวานอมเปรี้ยวจานนี้ถูกใจเด็กๆแน่นอนแล้วก็จะมีหอยเชลล์อบเนยชีสยืดๆแบบนี้ก็มีนะครับราคาสามร้อยยี่สิบบาทหอยเชลล์ตัวใหญ่อบมากับชีสสองชนิดคือเชดดาร์ชีสกับมอสซาเรลล่าชีสครับถ้ากินร้อนๆเนี่ยก็จะยืดแบบนี้เลยถ่ายรูปสวยๆได้ด้วยนอกจากอาหารอร่อยๆแล้วโซนคาเฟ่นะครับก็จะมีเครื่องดื่มทั้งชากาแฟขนมไอศกรีมเค้กนะครับจัดเต็มเลยวันหยุดยาวลองพาเด็กๆมาร้านนี้นะครับร้าน Love Bit Park ที่เดียวจบครบทุกความสุขนะครับเข้าฟรีมาไม่ถูก search Google Map มาได้เลยครับร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไปจนถึงประมาณ สี่ทุ่มครับตอนค่ำๆมีดนตรีสดด้วยพิกัดและรายละเอียดแปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ